สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Gtoysreview เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งนะครับผม วันนี้ก็จะอยู่กับเจ้า เกมเมอร์ไดร์ฟเวอร์ ตัวนี้นะครับผม นี่เปิดได้ ปิดได้ แล้วก็อยู่กับเจ้า Gashat ดี เอ็กซ์ นะครับ อ่า Mighty Action X นะครับผม นี่สาม อืม ต้องใช้ฐานกระดุมนะ ฐานกระดุมสามก้อนนะครับผม อ่า เป็นไง นี่ นี่เหมือนตลับเกมนะครับ ตัวตัวนี้นะครับก็คือเหมือนทำออกมาให้นึกถึงย้อนวัยเก่าๆนะครับ ที่เป็นตลับเกมนะครับผม ตามชื่อ driver เลยนั่นก็คือ Gamer Driver นะครับผม นี่ก็เป็นเกม Mighty Action X นะครับ ตามข้างหน้าแล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนนะครับผมว่า Mighty Action X เห็นไหม อ่า เนี่ยครับ อ่ะ ลองกดดู ข้างหลังก็จะมีไฟนะครับ อ่ะ ลองดูด้านหลังดูบ้างนะครับ ด้านหลังนะก็จะเป็นตัวนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า Mighty Action X เขียนยังไงวะ อ๋อ มันกลับด้านนะครับ มันต้อง เพราะว่ามันจะต้องสะท้อนกับกระจกนะครับ กับเข็มขัด นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นดู ไป อ่ะ เริ่มกันเลย แปลงร่าง อ่า อันนี้คือเป็นเลเวลแรกนะครับผม เลเวลแรกไอ้ร่างอ้วนๆ ร่างอ้วนๆท้วมๆนะฮะ เคลื่อนไหวก็ลำบาก <laughs> ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึง Mark Form อ่า Mark Form คาบุโตะ แต่ว่าตัวนี้จะอ้วนกว่านะครับ จะเคลื่อนตัวลำบากกว่ามากเลยนะฮะ โอเค ต่อไป level up ครับผม เป็นเลเวลสอง อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ร่างเลเวลสองก็จะเป็นตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ในกระจกนี้เลยนะครับ อ่ะ มัน มันจะมีสองช่องใช่ไหม อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น อ่า ไว้เล่นกับกาแชทอีกกาแชทหนึ่งไว้เป็นกาแชทเสริมนะครับผม เป็นชุดเกราะเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ผมมีอันนึง ดี เอ็กซ์ แต่ว่าไม่มีสติกเกอร์ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้นะครับ อันนี้ชื่อกาแชทว่าโดรามิฟาบีดนะครับ โดรามิฟาบีด อ่า โดรามิฟาบีด นะครับ เป็น ดี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผม อ่า แต่ข้างหน้าสติกเกอร์นี่คือโดนลอกไปแล้วนะครับ คือได้มาเป็นมือสองนะครับ อ่า Gashat พวกนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นข้างหลังก็จะเป็นแบบพวกพื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบเข้าไปดูนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมเล่นถ้าไม่ตายให้ดูไม่ได้นะ เพราะผมไม่มีอ่าตัวคิเมวะสะนะครับ คิเมวะสะต้องซื้อแยกนะครับ เป็นงานกล่องแยก ในตัวกล่องก็จะมีคิเมวะสะแล้วก็ Gashat อ่าอะไรนะบาคุโซไบด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องซื้อแยกกันเอาเองนะครับ รีวิวสั้นๆก็จบแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ชาวเกมเมอร์ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย